สวัสดีค่ะพบกับรายการ Hua Seng Heng Morning News เช้าวันอังคารที่ แปด เมษายน ราคาทองคำสปอตปรับตัวลดลงติดต่อกัน สาม วันหลังจากที่วันที่ สอง เมษายน ทรัมป์ประกาศทำสงครามการค้าโลก มีการเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากประเทศต่างๆ ในอัตราที่มากที่สุดในประวัติศาสตร์ แล้วก็มากกว่าที่ตลาดคาดการไว้ ตลาดการเงินทั่วโลกปั่นป่วนไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้น ตลาดสินค้าโภคภัณฑ์แล้วก็ทองคำด้วยโดนเทขายด้วยนะครับ ซึ่งทองคำเนี่ยลดลงติดต่อกัน สาม วันรวมแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ดอลลาร์ หรือประมาณ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ เมื่อวานลงอีก ห้าสิบสี่ ดอลลาร์ ลดลงไป หนึ่งจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปิดตลาดเมื่อคืน สองพันเก้าร้อยแปดสิบสอง ดอลลาร์นะคะ สาเหตุที่ราคาทองคำปรับตัวลง สอง สาเหตุนะคะ หนึ่ง นักลงทุนเทขายทองคำที่ปีนี้ให้ผลตอบแทนสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ล็อกผลตอบแทน เราก็นำเงินสดบางส่วนเนี่ยนะคะ ไปเติมในเงินหลักประกันที่โดนเรียกเพิ่มหลังจากที่ตลาดหุ้นปรับตัวลงแรง สอง ก็คือนำเงินสดนะคะ ไปซื้อเงินสกุลปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นเงินดอลลาร์ เงินสวิสฟรังก์ แล้วก็เงินเยนนะคะก็เลยทำให้ทองคำเนี่ยโดนพลอยเทขายไปด้วยนะคะตอนนี้ตลาดก็คงกังวลเรื่องสงครามการค้าโลกจะทำให้เศรษฐกิจถดถอยนะคะ โบรกเกอร์ต่างประเทศอย่าง Goldman Sachs ก็คาดการณ์ว่ามีโอกาสประมาณ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เศรษฐกิจอเมริกาจะถดถอยในอีก สอง เดือนข้างหน้า เจ พี Morgan คาดว่ามีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เศรษฐกิจอเมริกาจะถดถอยในปีนี้นะคะ รวมทั้งเศรษฐกิจโลกด้วย ทางด้านทรัมป์เนี่ยนะคะ ล่าสุดก็มีการขู่จีนด้วยว่าจะเก็บภาษีสินค้านำเข้าจากจีนเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ถ้าเกิดจีนเนี่ยไม่ยกเลิกมาตรการที่มีการตอบโต้ภาษีสินค้านำเข้าจากสหรัฐอเมริกานะคะ เพราะว่าจีนก็มีการเก็บภาษีสินค้าที่นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ อัตราเดียวกับที่สหรัฐอเมริกาจะเรียกเก็บกับจีนนะคะ แล้วก็มีผลวันที่ เก้า เมษายน บอกว่าทรัมป์บอกว่าจีนจะยกต้องยกเลิกมาตรการในวันนี้ให้ได้นะคะ มันอาจจะโดนเก็บภาษีสินค้านำเข้าเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทางด้านกองทุน เอส พี อาร์ เมื่อวานขายทองคำออกมา หกจุดศูนย์สอง ตันนะคะ ทางด้าน คืนนี้นะคะมีการแถลงของประธานเฟดสาขาซานฟรานซิสโกนะคะจะพูดถึงแนวโน้มดอกเบี้ยซึ่ง ประธานเฟดเจอโรมพาวเวลแถลงแล้วว่าน่าจะ ไม่รีบร้อนลดดอกเบี้ยคงต้องรอดูผลกระทบจากนโยบายภาษีสินค้านำเข้าของทรัมป์ก่อนนะคะ แนวโน้มราคาทองคำมองว่า มีโอกาสที่จะปรับตัวลงได้นะคะแต่เชื่อว่าวันนี้นะคะคาดว่าน่าจะมีการ ฟื้นตัวกลับ สามวันติดต่อกันเนี่ยสังเกตว่า แรงซื้อกับแรงขายพยายามสู้กันนะคะแต่ว่าแรงซื้อเนี่ยสู้ไม่ได้แรงเทขายมากกว่าราคาทองคำปรับตัวลง วันนี้นะคะมีแรงซื้อกลับเข้ามานะคะ เราก็ต้องระวังว่าแรงเทขายอาจจะเกิดขึ้นในช่วงคืนถ้าเกิดตลาดหุ้นอเมริกายังปรับตัวลง ซึ่งมองว่าโอกาสปรับตัวลงของทองคำน่าจะเริ่มมีกรอบจำกัดแล้วนะคะเบื้องต้นแนวรับ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ถ้าหลุดตรงนี้ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์แล้วก็ สองพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ ส่วนแนวต้าน สามพัน ดอลลาร์มีโอกาสได้เห็นวันนี้นะคะเราก็อาจจะทะลุไปถึง สามพันสามสิบห้า ดอลลาร์ สำหรับราคาทองแท่งของสมาคมเมื่อวานปรับเปลี่ยน ยี่สิบเจ็ด ครั้งขายออกช่วงเย็น สี่หมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเพิ่มขึ้นห้าสิบ บาทค่ะ แนวรับ สี่หมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ บาท สี่หมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาท แนวต้าน สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยห้าสิบ บาทและ สี่หมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท คำแนะนำการลงทุนนะคะก็คิดว่าเป็นโอกาสในการเข้าซื้อ ถามว่าจุดเข้าซื้ออยู่ตรงไหนนะคะถ้าเป็นลงทุนทองแท่งระยะยาว สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ สองพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์เข้าซื้อได้นะคะ โกลด์ฟิวเจอร์นะคะเก็งกำไรฝั่งซื้อ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ตัดขาดทุน สองพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ โกลด์ไลท์ฟิวเจอร์เก็งกำไรฝั่งซื้อ สองพันเก้าร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์ตัดขาดทุน สองพันเก้าร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ค่ะ สำหรับเงินบาทอ่อนค่า อย่างมากนะคะแล้วก็ อ่อนค่าไปแตะ สามสิบสี่บาทเจ็ดสิบห้า สตางค์นะคะ เมื่อวานอ่อนค่า สิบสี่ สตางค์นะคะ สามสิบสี่บาทหกสิบเจ็ด สตางค์นะคะสามวันที่ผ่านมาอ่อนค่าลง ห้าสิบ สตางค์นะคะ เงินบาท แนวโน้มการอ่อนค่าน่าจะเริ่มมีกรอบจำกัดแล้วนะคะแนวรับ สามสิบสี่บาทยี่สิบ สตางค์แล้วก็แนวต้าน สามสิบสี่บาทแปดสิบ สตางค์นะคะ ยู เอส ดี Future แนวรับ สามสิบสี่บาทสิบ สตางค์แล้วก็แนวต้าน สามสิบสี่บาท เจ็ดสิบ สตางค์นะคะขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนค่ะ สวัสดีค่ะ